บ่ใหญ่ดอก
ถึงพี่น้องไม่ใช่หาเอาอีกแล้วนี่นั่งเฝ้ากบเลย โอ้ตัวตรงตัวตรงตัวตรงตะบุญตัวตรง
ตัวตรงดอก ตำอะตอม
โอ้ย
นั่นนั่น
นี่เห็นบ่
เอ๊ะ
บ่ตัวตรงนานตัวตรงนะบ้าว
นี่ดอก
เว้ยน้อยสักตัว
อย่าไปนะสิได้แล่นเลย
เว้ ย น้อยสักตัว
สำคัญ
โอ้ โอ้ยตาบุญได้สามตัวแล้วเขียว
ไปเบิ่งกบเฒ่า ไปกบเฒ่าป้าดโถ
โอ้ย โอ
เอ้ยตัวไงครับแท้
้ยอุ้ยอุ้ยอุ้ยหมานหมานจ้าหมานหมาน มาเด้อมาเด้อหมานเด้อค่ะมื้อนี้หมาน
โอ้เนี่ย
โอ้ยตาบุญได้สามตัวหรอข้าวเดียวได้แต่ตัวละปนเลย
คุณนั่นบ่
หมานหมาน
แล้วอยู่หั่นตัวนึง
แมน แมนโอ้ยตายตายตาย หมานหมานเด้อพี่น้องคนโอ้ โจกะอ่างกบเถ่า <laughs> ทางนี้ได้สามทางนี้ได้สองทางปูนนางเขียวก็ได้อันสองตัวจ้ามื้อนี้ได้ปนหาต่อกันเด้อค่ะหาต่อกันเด้อ